สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน js เจริญยนต์นะครับผมมี Yamaha Enduro นะครับ ดี ที หนึ่งร้อย นะครับ X มานำเสนอ หนึ่ง คันนะครับรถคันนี้นะครับก็มีเอกสารสำเนาหน้าเล่มนะครับแล้วก็ข้อมูลทะเบียนให้นะครับเลขโครงเลขเครื่องตรงสำเนาเล่มหมดนะครับแล้วก็มีเอกสารใบซื้อขายให้นะครับจากทางร้านนะครับโดยรวมนะครับรถก็ปั้นมาใหม่ทั้งคันนะครับผมเดี๋ยวเจาะ detail นะครับแต่ละอย่างกันนะครับผมก็เดี๋ยวพาชมรอบๆคันก่อนนะครับคันนี้ปั้นมาใหม่ทั้งคันนะครับทำสีใหม่ นะครับท่อสูตรเดินใหม่นะครับผม ระบบไฟติดครบนะครับแบตเตอรี่มีให้นะครับผม คันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับอุตลูปทำงานถังแยกนะครับ ท่อสูตรทั้งใบนะครับแปลงระบบไฟ ซี ดี ไอ แล้วนะครับผม นะครับ ยางใหม่ๆเลยหน้าหลังนะครับผม นะครับ ก็มาเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูที่เรือนไมล์ก่อนนะครับเรือนไมล์นะครับเป็นไมล์คู่นะครับผม ดี ที หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ไมล์คู่นะครับก็จะมีไมล์เดี่ยวนะครับตัวนี้เป็นไมล์คู่นะครับ สภาพเดิมนะครับเข็มไมล์หักนะครับผมความเร็วขึ้นรอบเครื่องไม่ขึ้นนะครับผม นะครับแล้วก็สีถังทำใหม่ บังโคลนหน้าทำใหม่ถังออโต้รูฟทำใหม่บังโคลนหลังทำใหม่ทำสีใหม่นะครับแล้วก็จะเป็นท่อสูตรนะครับท่อสูตรเหล็กนะครับทางเส้นเลยพร้อมปลายนะครับผม แล้วก็โช้คหน้าโช้คหลังก็ใช้งานปกตินะครับผมก็มายางนะครับยางหน้าขอบ ยี่สิบเอ็ด ยางใหม่นะครับเป็นยี่ห้อคาเมลนะครับผม นะครับเป็นยางกึ่งวิบากนะครับสามารถวิ่งทางดินได้แล้วก็สามารถวิ่งทาง ถนนดำได้นะครับ ยางหน้าก็ขอบ สิบแปด ขนาด สามร้อย นะครับผมนะครับก็เป็นยางกึ่งวิบากเหมือนกันนะครับ เจาะมาที่เครื่องยนต์ครับก็เป็นคาบูเดิมนะครับคาบูเรเตอร์เดิม นะครับ คันสตาร์ทไม่มีเชื่อมนะครับเบรกหน้าเบรกหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับก็ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว เจาะ ที่เครื่องยนต์นิดนึงนะครับผม นะครับวิธีการใช้งานนะครับระบบเบรกหน้าก็จะเป็น drum หลังก็ drum นะครับ นี่ครับ เครื่องก็แห้งๆนะครับผมนะครับเจาะที่ประเด็นที่เครื่องยนต์ก็คือเวลาสตาร์ทเวลาเราใช้งานนะครับก๊อกน้ำมันนะครับเราก็บิดขึ้นบิดขึ้นเสร็จพอสตาร์ทเช้าๆเนี่ยดึงโช้คนะครับตรงนี้คือโช้คนะครับเวลาสตาร์ทเช้าๆเราต้องดึงโช้คนะครับขณะเครื่องเย็นนะครับดึงโช้คปุ๊บแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับผม เวลาจะใช้งานนะครับเอ้ยเวลาเราจอดนะครับเราก็ต้องปิดก๊อกน้ำมันนะครับปิดไว้ทำไมนะครับปิดไว้กันน้ำมันท่วมนะครับเวลาเราเปิดน้ำมันเราเปิดก๊อกทิ้งไว้เนี่ย โอกาสที่น้ำมันจะท่วมอ่ะมันก็เยอะนะครับมีส่วนนะครับพอน้ำมันท่วมแล้วเกิดอะไรนะครับหนึ่งสตาร์ทติดยากสองหัวเทียนบอดบ่อยนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมคันนี้ก็ยังเป็นกองเดิมอยู่นะครับ กอง ใส่กองเดิมนะครับ ต่อปากคาบูเรียบร้อยนะครับผม นะครับมาดูที่คันเกียร์นะครับคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับผมโซ่สเตอร์ก็ใช้งานได้อีกนานนะฟันหนาๆเลยนะครับผม นะครับแบตเตอรี่ก็มีนะครับสิบสองโวลต์สามแอมป์นะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กนะครับก็ตรงรุ่นเขาแหละนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับอุตลูปเติมตรงนี้นะครับ อุตลูปเติมตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตัวบิดมันหักนะเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้นะครับ แต่อุตลูปมีนะครับอุตลูปมีอยู่นะครับผม ก็เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวทดสอบระบบไฟก่อนนะครับ เปิดปุ๊บนะครับทดสอบระบบแต่ อ่าแต่ติดนะครับไฟสถานะ ไฟเลี้ยวติดนะครับผมอ่ะไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวด้านขวา ติดนะครับผม ติดครบนะครับไฟสถานะติดครบนะครับก็ไฟเบรกขานะครับไฟเบรกขานะติดปกตินะครับผม นะครับก็เดี๋ยวลองสตาร์ทกันนะครับสตาร์ทแล้วก็เปิดก๊อก นะครับแล้วก็ดึงโช้คทีนึงนะครับขณะเครื่องเย็นๆนะครับผม เดี๋ยวลองสตาร์ทกันนะครับผม พอเราสตาร์ทได้แล้วนะครับโช้คเราก็กดลงนะครับเครื่องมันก็จะ run นิ่งๆแบบนี้เลยนะครับเดินนิ่งๆแบบนี้เลยเครื่องนะครับผม ดูไฟหน้านะครับไฟหน้าติดปกตินะครับ ไฟหน้าติดปกติสูงต่ำ นะครับใช้ได้นะครับแต่ อ่าไฟไฟหน้าก็สามารถปิดเปิดได้นะ นะครับ นี่สวิตช์สวิตช์ปิดเปิดไฟหน้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เดินเบานิ่งๆนะครับผมเดี๋ยวจูนเร่งนิดนึง อ่ะดับปุ๊บเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่งนะครับรถคันนี้นะครับแปลงระบบไฟ ซี ดี ไอ แล้วนะครับก็สตาร์ทง่ายนะครับไม่เหมือนหน้าทองขาวหน้าทองขาวก็อาจจะสตาร์ทยากนิดนึงนะครับผมเราเป็นแปลง ซี ดี ไอ แล้วเราเราก็สามารถสตาร์ทได้ง่ายนะครับ นะครับก็บิดติดมือนะครับเครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเคนะครับในระดับ หนึ่งนะครับเครื่องยนต์นะครับไม่ได้เต็มร้อยก็ประมาณผมคิดการันตีไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับสำหรับตัวรถเนี่ยผมให้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับก็ครบๆเดิมๆนะครับผมคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเอกสารก็จะเป็นสำเนาเล่มนะครับแล้วก็ข้อมูลทะเบียนรถนะครับแล้วก็มีใบซื้อขายนะครับผมสามารถจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับผม มีบริการเก็บปลายทางนะครับมีค่าขนส่งต่างหากนะครับ เอออย่างเช่นลูกค้าอยู่ภูเก็ตนะครับค่าส่ง สองพันห้าร้อย นะครับก็เก็บก่อน สองพันห้าร้อย แล้วส่วนค่าตัวรถ สองหมื่นหกพันห้าร้อย สามารถเก็บปลายทางได้นะครับหลังจากลูกค้าลองรถรับรถเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินให้ทางร้านก็ได้นะครับผมนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับก็โทรที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับผม หรือไม่แอดไลน์นะครับดูรูปเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง แปด นะครับผม มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับขึ้นเหนือลงใต้ส่งได้หมดนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ